อันนี้คือพักเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่นี่ใช่ไหมคะ
เริ่มจะประกอบ
ประกอบร่าง นี่ค่ะเชฟ นี่คือหัวหน้าเชฟใหญ่ โอ้ ทำอะไร อันนี้กำลังทำอะไรอยู่คะเชฟ เป็นเมนูอะไรเอ่ย
ว่าออกมาไทยให้มันเป็นไทยมาก
เป็นไทย fusion เฮ้ย แซนด์วิชไทย fusion ไหนดูหน้าตาเชฟหน่อยสิอาซูม อาเจเจอ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไป ช่วงนี้กำลังทำวัตถุดิบให้สุกอยู่นะคะ โอ้โห แค่คั่วก็อร่อยแล้ว สุดยอด สุดยอด อืม ค่ะ อืม อันนี้ทำอะไรครับเชฟ สับ ทำไปเรื่อยๆเนี่ย ดูซิไปเรื่อยๆของเขาจะได้อะไรนะ ลักษณะอย่างนี้ ลองเดาดูซิ เชฟคะ เชฟทำอะไรคะ น่าจะเป็นวัตถุดิบมีหมู มีกระเทียม มี
เป็นการดีไซน์การทำ ให้เป็น fusion ในแบบเฉพาะของตัวเอง
อืม
สามารถสามารถต่อยอดประกอบอาชีพได้นะคะ รสชาติการให้คะแนนเป็น
นี่แซนด์วิชเกาหลี ว้
หนักที่ใช้แรงค่อนข้างเยอะเขาจะใช้สันมีด แรงลงไปนะครับส่วนปลายมีดเอาไว้จิ้มแทง หรือกะระยะนะครับส่วนคมมีดจะใช้ในการสไลด์เนาะ การสไลด์เราจะใช้ปลายมีดจิ้มลงไปในเขียง ไปข้างหน้า ถอยกลับหลังไปข้างหน้าถอยกลับหลังอย่างนี้นะครับโดยที่ปลายมีด ติดเขียงตลอดเนาะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราทุบก่อน เขาเรียกว่าการคัสนะครับเมื่อกี้การคัสหรือการบีบให้แตก เนาะ จะค่อนข้างเร็วนิดนึงนะครับวันนี้ <laughs> เหมือนเดิมครับ กรีดครับ เราก็ผ่ากลาง แล้วก็เฉาะ ทีนี้เราได้กระเทียมสุกแล้วแต่ว่าเราจะนำเขาไปเจียวด้วย ลักษณะกระเทียมเจียวที่ดีคือเขาจะต้องมีขนาดพอๆกันหรือ มีขนาดชิ้นเล็กๆเท่าๆกันนะครับ เราจะใช้เราจะทำด้วยวิธีไหนเราจะใช้การเฉาะโดยใช้ฝ่ามือนะครับ ยึดกับปลายมีดไว้กับเขียงไว้แล้วเราก็ สับลงไป
อะไรให้มันบานแต่ให้มันบาน
นิดนึงเนาะถ้าเราทำด้วยวิธีนี้แต่ว่าถ้าใครไม่ชำนาญในการที่จะใช้มีดปอกเปลือกเขานะครับก็ใช้ มือก็ได้นะครับ
ก็ขอหน่อย ได้สี
อ่าต้องระวังนะครับ อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์ warm เตาไว้ก่อนเลยจะได้ทัน
อ่าทำอะไรคะตอนนี้ขั้นตอน
ทำเอ่อเจียว
เจียวกระเทียม
เจียวกระเทียมค่ะ
อ่าโดยม สี่ทับห้านะคะ ศิลปะการประกอบอาหารนะคะ นี่เชฟของเรานะคะ
อันนี้ใช่ไหมล่ะ
อันนั้นคือผักชีและรากมันจ้ะ <laughs> อันนี้นะคะ อันนี้คือหมักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เมนูอะไรคะวันนี้ เมนูอะไรคะ ถือไว้ซิเมนูอะไร
น้ำตกหมูค่ะ
น้ำตกหมู กับหมูน้ำตกอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันค่ะ
อ๋อ เดียวกันนะคะ อืม
อ่าขึ้น เป็นไงเหลืองไหม
เหลือง
ถ้าตอนนี้
กำลังหมักหมูค่ะเอากระเทียมเมื่อกี้เอ่อตำรากผักชีพริกไทยลง
อืม อันนี้หมูอะไรคะนี่ หมู
หมู
หมูอะไรเอ่ย สันคอหมูสามชั้นหรืออะไรเอ่ย
อ๋อ เป็นสันคอ
อ๋อ สันคอหมู ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะเนี่ยในเครื่องปรุงเครื่องหมักเนี่ย
ในนี้มีเป็น
พริกไทยดำ
เป็นซอสแม็กกี้พริกไทยดำ รากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะ
ไหนซี่ขอดูหน้าเชฟซิเอาขึ้นมาพร้อมช้อนไปที่หน้าเชฟ นี่จะมีทุกคลิปเลยนะคนนี้จะมีทุกคลิปเลยนะกับมีดอกเกดเนี่ย โอเคค่ะ รอทานค่ะ อือหือ
อันนี้เราทำสไตล์ไหน
น้ำตกไงน้ำตก
ฮะ ฮะ ตอนนี้เจ็ด เออ หั่นมะนาวไหมเดี๋ยวหั่นให้
อือหือเชฟสวย อาหารน่าอร่อยเชียร์ ดูนี่ผลงานของเชฟใช่ไหมคะเนี่ย เตรียมไว้
ทำเสร็จจะรับประทาน
เสร็จแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการหั่นแล้วเนาะ
อ่า
ทำไมนี่จะเห็นแต่เชฟสามท่านเนี่ยคะ อืมเห็นแต่เชฟสาม
มันเป็นกลุ่มสามคนค่ะมิ
ก็จะอยู่แต่ตรงนี้ใช่ไหมว่าผลงานก็ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ
นี่คือ การหั่นอยู่นะคะ นี่คือ คงจะต้องเชื่ออะไรง่ายๆไหมเราต้องดูที่เราต้องชิมไหม
ต้องชิมค่ะ
ชิมนี้อร่อยมาก
ผมก็ชิมโชว์ไม่หน่อยสิ
ได้เลยพี่
ชิมโชว์หน่อย เขาต้องจัดจานก่อนไหม ก็อ๋อเป็นการเทสก่อนว่าของดีมีคุณภาพพร้อมไหม โอ้มีก็คงเอาไปลงโลกโซเชียลนะคะ ในสามสาวนี้นะคะ ลูกศิษย์เชฟบอสค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรขั้นตอนการทำอะไรเนี่ย
ค่ะเลยต้องกด
อืมก็ต้องเหนียงใช่ไหมภาษาอีสานต้องเหนียง หนูหิว หนูพากันหิวข้าวเหรอลูก
หิวค่ะหิวมาก
เอาข้าวเหนียวมาด้วยไหมเนี่ย โอ
ถ้ามีก็จะดีมากเลยเราไปซื้อดีไหมอ่ะ
้
เออใช่เราไม่ได้เอามา
ดูทรงแล้ว
หั่นดูจะเป็นไง สวยอ่ะ แล้วกลิ่นหอมมาก
อร่อยใช่ไหม
อร่อย อร่อยมาก
ป้อนหน่อยดิได้ไหม ป้อนหน่อย เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวรอใส่หมูก่อน
มีสาระแหน่ด้วยไหม
จะใหญ่เกินไปนะพี่
อ้าวจริงเหรอ
อืม อืม คอหมูย่าง นี่กลุ่มสาวสวยค่ะ กลุ่มสาวสวยทั้งสามหาหน้ามาหน่อยสิ นี่อุ้ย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 เสียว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  เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเชฟอาค่ะ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ หั่นเหรอคะ หั่นเหรอคะ โอเค อืม น้ำจิ้มแจ่วก็น่าอร่อยนะเนี่ย โอ้โห งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลงานมีชื่อว่า
หมูน้ำตกค่ะ
แม่คอหมูย่างนี่ค่ะสามสาวนี้เรียบร้อย ส่งเชฟเลยไหม
ส่งเลยส่งเลยค่ะ
ส่งเลยค่ะ